สวัสดีค่ะ คลิปนี้ติ๋วมารวมครีมซองเซรั่มเกาหลีตัวเด็ดในเซเว่นที่ใช้แล้วผิวสวยใสแบบสาวเกาหลีใช้แล้วผิวใสขึ้นจริงไม่จกตานะคะ ในราคาเพียงหลัก10 บาทเท่านั้นค่ะ ต้องบอกก่อนว่าติ๋วเป็นคนที่ผิวแห้งไปจนถึงผิวผสมนะคะ จะมีบ้างบางครั้งที่ช่วงจมูกมันจะมันๆนะคะ แต่ว่าสภาพผิวโดยรวมเนี่ยก็คือจะค่อนข้างไปทางแห้งนะคะ และครีมซองในวันนี้ที่ติ๋วจะรวมมาให้เพื่อนๆจะเป็นครีมซองที่เป็นเซรั่มทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขาเคลมมาว่าใช้แล้วผิวสวยใสแบบสาวเกาหลี แล้วติ๋วก็ลองใช้แล้วว่าผิวมันดีขึ้นจริง แล้วก็ใสขึ้นจริงนะคะ ในราคาเพียงหลัก10 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่ามีตัวไหนบ้างค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวนี้ก็คือ Pond's 3D Glow Serum ตัวนี้เป็นตัวใหม่จากทางแบรนด์เขาเลยนะคะ ก็คือ Pond's 3D Glow Serum ค่ะ เขามีชื่อเล่นว่าเซรั่ม 3D เป็น Brightening Serum ปลดล็อกผิวหมอง ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลบจุดดำรอยสิว แล้วก็ช่วยให้ผิว glow ขึ้นใสขึ้นแบบสาวเกาหลีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังช่วยเรื่องผิวเรียบเนียนรูขุมขนกระชับ ผิวอิ่มน้ำนะคะ คือส่วนตัวติ๋วเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วนะคะ ที่เห็นผลได้ชัดกับตัวติ๋วเลยก็คือเรื่องผิวอิ่มน้ำหน้าฟูอย่างที่เขาเคลมมาเลยนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ผิวแห้งเนาะก็เลยจะชอบมากเลยอะไรที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวผิวอิ่มน้ำหน้าฟูอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเขากันเลยนะคะ ตัวนี้เขามีส่วนผสมของกลูตาบูซีวิตามิน B3 แล้วก็ 3D ไฮยาลูรอนนะคะ มีประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามิน C ถึง 15 เท่าเลยค่ะ ตรงนี้คือติ๋วว้าวมากเลยนะทุกคนต้องลองดูจริงๆนะคะ ตัวนี้ชอบมากใช้แล้วผิวมันแบบชุ่มฉ่ำฉ่ำน้ำอิ่มน้ำนะคะ ต้องลองค่ะ เดี๋ยวเรามาดู texture ของเขานะคะ นี่จะเป็น texture แบบนี้นะคะ texture ของเขาคือเนื้อบางเบาซึมง่าย แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็ไม่ทิ้งความมันนะคะ ทุกคนคือเหมาะกับอากาศร้อนแบบบ้านเรามากๆเลย กลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะคะทุกคน Pond's 3D เซรั่มเกาหลีแบบซองตัวนี้นะคะ ราคา 29 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน นอกจากนี้นะเขายังมีแบบขวดขายด้วยนะคะ ราคา 399 บาทค่ะ แค่ส่วนผสม 3 อย่างที่ติ๋วบอกไปบวกกับผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ คือคุ้มเกินราคาแน่นอนค่ะทุกคน แถม packaging ของเขานะคะ ก็คือสวยหรู คือเข้าไปในเซเว่นเนี่ยก็คือเห็น packaging คือสะดุดตาแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะตัวถัดมาก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Roju Kiss Whitening Pearlescent Advanced Repair Serum นะคะ อย่างที่เราน่าจะรู้จักกันดีค่ะ Roju Kiss ก็ Made in Korea มาเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเคลมมาเรื่องช่วยแก้ปัญหาเรื่องจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอ แก้เรื่องฝ้า เรื่องผิวคล้ำฝังลึกอะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าจะช่วยให้ผิวคล้ำจุดดำฝ้าแดดจางลง 15% เขามีส่วนผสมของวิตามิน B3 กลูตาไทโอน 15,000 กรัม แล้วก็มีสารสกัดของเบอร์รี่จากเกาหลีนั่นเองนะคะ คนที่มีปัญหาผิวไม่สม่ำเสมอ ฝ้าแดดแล้วก็ผิวหมองคล้ำที่มันฝังลึกอะไรแบบนี้เนาะเขาบอกว่าเขาช่วยได้เพราะว่าเขาเป็นตัว repair serum นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเขายัง no SLS no paraben แล้วก็ no irritation นะคะทุกคนตัวนี้นะคะช่วยเรื่องให้ผิวใสขึ้นเรียบเนียนภายใน 14 วันได้นั่นเองนะคะทุกคนก็ราคา 39 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะแพงกว่าตัวเมื่อกี้ขึ้นมาหน่อยนะคะ ด้วยความที่เขาเคลมมาขนาดนี้ในราคา 39 บาท คิดว่าทุกคนต้องลองแล้วล่ะค่ะ <laughs> สำหรับตัวติ๋วนะคะใช้ตัวนี้ไปแล้วผลลัพธ์ทันทีหลังใช้ก็คือจะช่วยเรื่องผิวให้มัน soft ลงนิ่มลงนะคะ รู้สึกว่าในวันที่เราโทรมๆหรือนอนน้อยเนี่ยใช้ตัวนี้ไปแล้วก็ช่วยให้หน้าเราดูแบบไม่โทรมเท่าเราไม่ใช้อะค่ะทุกคน แต่ติ๋วว่ายังไม่ได้ลองใช้ถึงขนาดแบบ 14 วันนะคะ ว่าผลลัพธ์มันจะขนาดไหนเนาะ อันนี้ก็ใช้ได้มาแบบประมาณเกือบอาทิตย์นึงแล้วนะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ติ๋วได้ก็คือเรื่องหน้าที่มันไม่โทรมขนาดนั้น ลองใช้ดูได้นะคะ เผื่อเราจะได้หน้าสวยใสแบบสาวเกาหลีค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะทุกคน ตัวที่ 3 ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Best Korea Plankton Collagen Serum นะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขานะคะ ด้วยที่ความที่เขาเป็นเซรั่มแพลงก์ตอน ตัวนี้นะคะ เป็นแพลงก์ตอนจากทะเลน้ำลึก แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนเข้มข้น นอกจากนี้นะคะ เขายังมีส่วนผสมของสารสกัดจากสาหร่ายแดงใต้ทะเลน้ำลึกนะคะ คือไอตัวแพลงก์ตอนจากทะเลน้ำลึก แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสให้ความชุ่มชื้นกับผิวทำให้ผิวนุ่มกระชับเด้งอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวสาหร่ายแดงของเขาเนี่ยก็จะช่วยเรื่องทำให้ผิวอ่อนเยาว์ลดเลือนริ้วรอยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่เริ่มมีปัญหาเรื่องริ้วรอยอยากให้ผิวดูอ่อนเยาว์ลงก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ แต่ส่วนตัวติ๋วชอบ texture เขานะคะ ทุกคนรู้สึกว่า texture เขามันจะเป็นแบบดึงๆอะทุกคนเป็นแบบเนื้อเจลดึงๆนะคะเนี่ย พอทาไปแล้วอะไอเนื้อเจลของเขาที่ดึงๆอะค่ะทุกคนก็จะแบบแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ตัวนี้นะราคาจะอยู่ที่ 49 บาทค่ะ ปริมาณ 10 ml นะคะทุกคนก็ถือว่าได้เยอะกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ เพราะเขาราคา 49 บาทเนาะส่วนตัวติ๋วเนาะที่สัมผัสถึงผลลัพธ์เขาได้ทันทีนะคะ พอทาไปแล้วมันแตกตัวเป็นน้ำมันให้ความรู้สึกว่าผิวมันดูแบบสดชื่น ดูแบบไบรท์ขึ้น เนื้อเจลเขาจะเย็นๆทำให้ผิวเราตื่นตัวเราก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันสดชื่นขึ้นทำให้ผิวเราสดใสขึ้นสดชื่นขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเป็นเซรั่มน้ำตบจากแพลงก์ตอนใต้ทะเลน้ำลึกนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ตัวนี้ถ้าใครชอบเรื่องผิวอ่อนเยาว์ลดเลือนริ้วรอยทำให้หน้าแบบดูเด็กลงอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ลองมองหาตัวนี้ไว้ใช้กันได้นะคะ ตัวถัดมานะคะตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้คือเซรั่ม Smooto Tomato Collagen White Serum นะคะก็คือ1ซองเนี่ยเท่ากับมะเขือเทศญี่ปุ่น10 ลูกเลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวใครที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะสามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะทุกคนติ๋วชอบมากๆกลิ่นเขาแบบให้ความรู้สึกแบบหอมละมุนละมุนนะคือติ๋วชอบมากเลยค่ะตัวนี้นะเขาเคลมมาเรื่องช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงกับผิวที่ขาดการบำรุงแล้วก็ผิวที่มันแบบคล้ำเสียแบบสะสมนะคะเขาก็จะไปช่วยบำรุงผิวที่คล้ำเสียแล้วก็ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสมีส่วนผสมของอะบูตินคอลลาเจนกลูตาไทโอนแล้วก็ทำให้ผิวเปล่งปลั่งกระจ่างใสดูมีออร่าอะไรประมาณนี้นะคะใช้แล้วผิวแบบดูกระจ่างใสออร่าแก้มอมชมพูเปล่งปลั่งอะไรอย่างนี้เนาะใช้ได้ทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่ายเนาะพอใช้ตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกผิวมันแบบดูละมุนผิวมันดูแบบอิ่มน้ำแล้วก็ผิวดูแบบบำรุงมาแล้วอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าผิวมัน soft ลงด้วยนะเวลาใช้ไปแล้วเนาะที่ติ๋วชอบเป็นพิเศษเลยก็คือเนื้อ texture ของเขาค่ะทุกคนเขาจะมีแดงๆตรงนี้น่าจะเป็นส่วนผสมของมะเขือเทศนะคะทุกคนแต่พอเราลูบๆไปแล้วอะสีแดงๆค่ะมันจะเป็นเหมือนเม็ด bead นะคะพอเราลูบไปเนี่ยมันก็จะแตกตัวกลืนไปกับเนื้อเซรั่มเลยนะคะพอใช้ไปแล้วติ๋วรู้สึกว่าผิวมันนิ่มดีนะคะทุกคนแล้วกลิ่นเขาก็แบบหอมหอมเหมือนมะเขือเทศอะก็ถ้าใครอยากผิวดูมีสุขภาพดีผิวเปล่งปลั่งดูมีออร่านะคะก็ลองไปใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะตัวนี้ราคา39 บาทค่ะ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้ก็คือ Garnier Skin Natural Sakura White Hyaluron Booster Serum ค่ะเขาทำหน้า packaging มาว่าเป็นไฮยาลูรอนเลยนะคะทุกคนและแน่นอนว่าเขาเคลมมาเรื่องไฮยาลูรอนนะคะตัวนี้ก็ต้องช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวแน่นอนนะคะเป็น booster serum 30 เท่าเปลี่ยนผิวหมองให้เป็นผิวใสอมชมพูได้ภายใน7วันนะคะทุกคนในราคา29 บาทแล้วเห็นผลลัพธ์ภายใน7วัน ต้องลองนะคะตัวนี้เป็น booster serum ที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนเข้มข้นถึง30 เท่าค่ะเขาเน้นเรื่องผิวชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองผิวแพ้ง่ายผิวขาดน้ำอะไรอย่างนี้เนาะก็ลองตัวนี้ดูได้นะคะเพราะเขาเติมน้ำให้ผิวนั่นเองเนาะคนที่มีผิวมันนะคะควรที่จะเติมน้ำให้ผิวมากๆนะคะเพราะการที่เราผิวหน้ามันอะไม่ได้แปลว่าน้ำในหน้าเราเยอะนะมันหมายความว่าที่เราผิวมันเพราะว่าผิวเราขาดน้ำแล้วมันก็เลยต้องขับน้ำมันบนหน้าเราออกมาชดเชยกับน้ำที่เราเสียไปนั่นเองนะคะคนที่ผิวมันอยากให้ผิวหน้าไม่มันเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับเติมน้ำให้ผิวให้ผิวชุ่มชื้นอย่างพวกไฮยาลูรอนอะไรเงี้ยช่วยได้เลยนะคะอย่างตัวติ๋วก็เหมือนกันคนผิวแห้งนะคะยิ่งจะต้องใช้อะไรที่เกี่ยวกับเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะควรจะใช้เลยนะคะตัวนี้ก็ช่วยให้ผิว bling ใสผิวเรียบเนียนผิวกระจ่างใสเติมน้ำให้ผิวอะไรแบบนี้แล้วก็ส่วนตัวติ๋วที่ติ๋วใช้ตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์เลยก็คือเรื่อง ผิวมัน soft นุ่มชุ่มชื้นขึ้น รู้สึกว่าผิวเราอิ่มน้ำเพราะเขาเป็นไฮยาลูรอนเนาะก็เลยรู้สึกว่าใช้ไปแล้วผิวมันอิ่มน้ำ texture เขาเนี่ยมันจะเป็นเจลใสแบบนี้เลยค่ะทุกคนเป็นเจลใสดึงๆแบบนี้ค่ะทุกคน แต่พอใช้ไปแล้วติ๋วรู้สึกว่าตัวนี้ซึมเร็วมากกว่าทุกตัวที่พูดมาเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยให้ผิวดู bling อมชมพูเป็นธรรมชาติแบบสาวเกาหลีนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ผิวแบบดูอุ้มน้ำผิวใสผิวใสขึ้นอมชมพูขึ้นแบบสาวเกาหลีก็ตัวนี้ลองไปหาดูกันได้นะคะ ราคาแค่ 29 บาทเท่านั้นค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายและท้ายสุดกันแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากพูดจนแบบว่า <laughs> คอแห้งเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือมุนอาเฮาไฮยาลูรอน with C Essence Serum นะคะ ตัวนี้ก็เคลมเรื่องไฮยาลูรอนเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะราคา 39 บาทเนาะแต่ว่าตัวกานิเย่ซากุระเมื่อกี้จะราคาแค่ 29 บาทนะคะอ๋อแต่ตัวนี้จะปริมาณ 7.5 ml เนาะตัวนี้จะ 10 ml ตัวนี้จะได้เยอะกว่านิดนึงเนาะตัวนี้ก็เคลมมาเรื่องการเติมน้ำให้ผิวทำให้รูขุมขนแลดูกระชับ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะเขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอน แล้วก็วิตามินซี 50 เท่านะคะ เมื่อใช้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็ทำให้หน้าดูกระจ่างใส bright ขึ้นนั่นเองนะคะก็มีไฮยาลูรอน with C นะคะ ทุกคนที่จะเติมน้ำให้ผิวทำให้รูขุมขนเรียบเนียนอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนตัวติ๋วนะคะ ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันก็แบบรู้สึกว่าผิวนิ่มลงจริงนะคะ ทุกคนแล้วเติมน้ำให้ผิวจริงนะ แต่ว่ากลิ่นเขาแอบเหมือนกลิ่นยานิดนึงอะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่เกี่ยวกับกลิ่นยาเนาะชอบกลิ่นที่มันละมุนแล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าถ้าใครไม่มีปัญหากับเรื่องกลิ่นอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเลยนะคะ texture เขาจะเป็นแบบขุ่นๆสีนมนมขุ่นๆนะคะ ทุกคนในกล้องจะดูใสๆเนาะแต่จริงๆแล้วเขาจะสีแบบขุ่นๆนมๆแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็เป็นแบบเจลๆนะคะ ไม่ได้เป็นน้ำใสๆเนาะตัวนี้ก็เป็นวิตซี Essence Serum ในเซเว่นที่ทุกคนควรจะซื้อไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความชอบนะคะ อย่างตัว Pond's นะคะ ติ๋วก็ประทับใจเลยนะคะ ด้วยเรื่องราคาของเขาเนี่ยถูกกว่าตัวอื่นๆที่ติ๋วเลือกมาเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 29 บาท แล้วก็ส่วนผสมที่ได้มาเนี่ยคือคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะ ทุกคน แล้วก็พิสูจน์ได้จริงเรื่องเผยผิวสวยใสผิว bright ขึ้น glow ขึ้นแบบ 3D แบบสาวเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็packaging เขาเนี่ยสวยหรูดูแพงเกินราคาแน่นอนค่ะก็ถ้าใครอยากมีผิวสวยใสแบบสาวเกาหลีนะคะ ที่แบบผิว bright ผิว glow ขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะก็เลือกเป็นตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะประทับใจเรื่องที่เขาเติมน้ำให้ผิวเนาะด้วยความที่เขาเป็นไฮยาลูรอนเนาะติ๋วก็ชอบเรื่องที่ว่าเขาเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวชุ่มชื้นอะไรแบบนี้เนาะสองตัวนี้ก็ทุกคนก็ลองได้นะคะ แล้วก็ตัวสมูทโตะตัวนี้นะคะ ติ๋วชอบตรงที่เขา1ซองเนี่ยคือเท่ากับมะเขือเทศ 10 ลูกแล้วติ๋วก็ชอบ texture ของเขาที่เขามีเม็ด bead สีแดงๆเหมือนมีมะเขือเทศอยู่ข้างในจริง ๆนะคะ แล้วก็ชอบกลิ่นของเขาเนาะตัวนี้ก็คือทำมาได้ดีเลยนะคะ ติ๋วก็โอเค แล้วก็มาถึงตัวแพลงก์ตอนนะ ตัวแพลงก์ตอนนี่ติ๋วก็ชอบเนื้อเจลเจลของเขานะคะแล้วก็ชอบที่เวลาทาไปแล้วมันรู้สึกแบบผิวหน้ามันชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยเรื่องความอ่อนเยาว์อะไรอย่างเงี้ยก็คือชอบเหมือนกันนะจ๊ะติ๋วชอบตัวนี้นะคะ เรื่องทำให้ผิวสม่ำเสมออะไรแบบนี้เนาะคือลดจุดดำผิวหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือชอบตัวนี้เหมือนกันนะคะ สรุปเลยก็คือชอบทุกตัวนะคะ แต่ว่าเรื่อง packaging อะไรติ๋วก็ชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ ของ Pond's นะในราคาเพียงแค่ 29 บาทแล้วเขาทำออกมาได้ดีเลยนะคะแล้วก็ความที่เขาเคลมเรื่องผิว bright ผิว glow ผิวดูมีมิติแบบ 3D ผิวสวยอะไรอย่างงี้นะ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ 7-Eleven นะคะ 29 บาท แล้วเขาก็มีแบบขวดด้วย 399 บาทค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปรวมครีมซองเซรั่มเกาหลีตัวเด็ดในเซเว่นที่ติ๋วมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ วันนี้ก็มีประมาณ 6 ตัวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองไปเลือกซื้อตามกันได้นะคะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไว้ติ๋วจะมารวมรีวิวในเซเว่นอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm done hurting myself that way.